สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเบียร์ในรายวิชาคณิตศาสตร์อีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องการคูณจำนวนมากกว่าสองหลักกับจำนวนมากกว่าสองหลักกันค่ะ มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบหกคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ เด็กๆ เราจะเอาตัวคูณทีละหลักนะคะ ไปคูณกับตัวตั้งนะคะ ก็คือเอาห้าคูณหนึ่งร้อยสามสิบหก แล้วก็เอายี่สิบคูณหนึ่งร้อยสามสิบหก แล้วก็เอาหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยสามสิบหกนะคะ ไปทีละหลักนะคะ เห็นไหมลูก บรรทัดที่หนึ่งนะคะ คำตอบของบรรทัดที่หนึ่งก็จะมาจากหนึ่งร้อยสามสิบหกคูณด้วยห้า คำตอบของบรรทัดที่สองก็จะมาจากหนึ่งร้อยสามสิบหกคูณด้วยยี่สิบ และคำตอบของบรรทัดที่สามก็จะมาจากหนึ่งร้อยสามสิบหกคูณด้วยหนึ่งร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันคูณไปทีละตัวนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ห้าคูณหกเป็นสามสิบ ใส่ศูนย์ทดสาม ต่อไป ห้าคูณสามเป็นสิบห้า ทดอีกสามเป็นสิบแปด ใส่แปดทดหนึ่ง ต่อไป ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ทดอีกหนึ่งเป็นหก เสร็จแล้วนะคะ ตัวคูณหลักหน่วยต่อไป เราเอาตัวคูณหลักสิบไปคูณนะคะ อ่ะ ซึ่ง ยี่สิบ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่ามีศูนย์ หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นเราเติมศูนย์ไว้เลยหนึ่งตัวนะคะ อ่ะ มาเริ่มคูณกันเลยนะคะ สองคูณหกเป็นสิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง ต่อไป สองคูณสามเป็นหก ทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ด ต่อไป สองคูณหนึ่งเป็นสอง อ่ะ เสร็จแล้วตัวคูณในหลักสิบ ต่อไปเราเอาตัวคูณในหลักร้อยไปคูณนะคะ ซึ่งหลักร้อยของเราเห็นไหมคะ หนึ่งร้อยจะมีศูนย์สองตัว เพราะฉะนั้นเราเติมศูนย์ไว้รอเลยสองตัวนะคะ อ่ะ มาเริ่มคูณ หนึ่งคูณหกเป็นหก หนึ่งคูณสามเป็นสาม และสุดท้าย หนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่ง เมื่อคูณครบทั้งสามหลักแล้วนะคะ เราจะเอาจำนวนทั้งสามจำนวนนี้มาบวกกันนะคะ อ่ะ หลักหน่วยก่อน ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ หลักสิบ แปดบวกสองบวกศูนย์เป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หลักร้อย หกบวกเจ็ดบวกหกเป็นสิบเก้า ทดอีกหนึ่งเป็นยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสอง หลักพัน สองบวกสามเป็นห้า ทดอีกสองเป็นเจ็ด หนึ่ง ไม่มีตัวบวกดึงลงมานะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ หนึ่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง เก้าร้อยหกสิบสาม คูณ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ เราก็จะคูณไปทีละหลักเช่นเคยนะคะ อันดับแรกเอา หนึ่งคูณสาม เป็น สาม หนึ่งคูณหก เป็น หก และสุดท้าย หนึ่งคูณเก้า เป็น เก้า เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะหาผลคูณที่ตัวของตัวคูณในหลักสิบนะคะ เอาแปดเป็นตัวคูณ ซึ่งแปดอยู่ในหลักสิบถูกไหม เราก็ต้องเติมศูนย์ไว้รอก่อนเลยหนึ่งตัวนะคะ มาเริ่มคูณกันเลย แปด สาม ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทด สอง แปด หก สี่สิบแปด ทดอีกสองเป็น ห้าสิบ ใส่ศูนย์ทด ห้า แปด เก้า เจ็ดสิบสอง ทดอีกห้าเป็น เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ อ่า เสร็จแล้วต่อไป เราก็เอาหลักร้อยไปคูณ ซึ่งหลักร้อยมีศูนย์สองตัว เราก็จะต้องเติมศูนย์ไว้รอสองตัวนะคะ อ่า เรามาเริ่มคูณเลย ห้าคูณสามได้ สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง ต่อไป ห้าคูณหกเป็น สามสิบ ทดอีกหนึ่งเป็น สามสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดสาม ต่อไป ห้าคูณเก้าเป็น สี่สิบห้า ทดอีกสามเป็น สี่สิบแปด นะคะ อ่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็เอาจำนวนทั้งสามจำนวนนี้มาบวกกันนะคะ สามบวกศูนย์บวกศูนย์เป็น สาม หกบวกสี่บวกศูนย์เป็น สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เก้าบวกศูนย์บวกห้าเป็น สิบสี่ ทดอีกหนึ่งเป็น สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งเป็น แปด ทดอีกหนึ่งเป็น เก้า เจ็ดบวกแปดเป็น สิบห้า ใส่ห้าทด หนึ่ง สี่ ทดอีกหนึ่งก็เป็น ห้า นะคะ ได้คำตอบเป็น ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสาม นะคะ เรามาพิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบกันนะคะ โดยหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ หลักสิบเป็นหกปัดขึ้นก็จะกลายเป็น หนึ่งพัน นะคะ ต่อไป ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด หลักสิบเป็นแปดปัดขึ้นก็จะกลายเป็น หกร้อย เราเอา หนึ่งพัน คูณกับ หกร้อย โดยมีวิธียังไงลูก เอาตัวข้างหน้ามาคูณกันก่อน หกคูณหนึ่งเป็น หก เสร็จแล้วดูซิเติมศูนย์กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เติมศูนย์ไป ห้าตัวนะคะ อ่า ได้คำตอบเป็น หกแสน ซึ่งใกล้เคียงกับ ห้าแสนห้าหมื่น เก้าพันห้าร้อยสาม แสดงว่าคำตอบของเราคือ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสาม เป็นคำตอบที่ สมเหตุสมผลนะคะ อ่า เราดูตัวอย่างมาแล้วสองข้อ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆ ในวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดที่ สามจุดหก หน้า ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง นะคะ อ่า มาดูแบบฝึกหัดกัน ข้อหนึ่งเขาบอกว่าให้หาผลคูณและพิจารณาความสมเหตุสมผล ส่วนข้อสองให้เติมคำตอบไปเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูหนึ่งข้อนะคะ ข้อหนึ่ง สองร้อยสามสิบห้า คูณเก้าร้อยสิบแปด นะคะ เราก็จะเอาแปดไปคูณกับสองร้อยสามสิบห้าก่อนเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แปดคูณห้าเป็น สี่สิบ ใส่ศูนย์ ทดสี่ แปด สาม ยี่สิบสี่ ทดอีกสี่เป็น ยี่สิบแปด ใส่แปด ทดสอง แปด สอง สิบหก ทดอีกสองเป็น สิบแปด นะคะ อ่ะ ต่อไปเราก็จะนำหนึ่งในหลักสิบไปคูณนะคะ อ่ะ หลักสิบเราก็ต้องเติมศูนย์ไว้ก่อนหนึ่งตัวนะคะ อ่ะ แล้วเรามาเริ่มคูณ หนึ่งคูณห้าเป็น ห้า หนึ่งคูณสามเป็น สาม และหนึ่งคูณสองเป็น สอง นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอา เก้า ในหลักร้อยไปคูณกับ สองร้อยสามสิบห้า นะคะ คูณในหลักร้อยเราก็ต้องเติมศูนย์ไว้รอเลยสองตัวนะคะ เก้าคูณห้าได้ สี่สิบห้า ใส่ห้า ทดสี่ เก้าคูณสามเป็น ยี่สิบเจ็ด ทดอีกสี่เป็น สามสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง ทดสาม เก้าคูณสองเป็น สิบแปด ทดอีกสามเป็น ยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็เอาจำนวนทั้งสามจำนวนนี้มาบวกกันนะคะ อ่า หลักหน่วยบวกกันได้ ศูนย์ ต่อไปหลักสิบ แปดบวกห้าบวก ศูนย์ได้ สิบสาม ใส่สาม ทดหนึ่ง ต่อไป แปดบวกสามบวกห้าเป็น สิบหก ทดอีกหนึ่งเป็น สิบเจ็ด ใส่เจ็ด ทดหนึ่งนะคะ ต่อไป หนึ่งบวกสองบวกหนึ่งเป็นสี่ ทดอีกหนึ่งเป็น ห้า อ่ะ หนึ่งไม่มีตัวบวกดึงลงมา สองไม่มีตัวบวกดึงลงมา ได้คำตอบเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพั เจ็ดร้อยสามสิบ นะคะ เรามาพิจารณาความสมเหตุสมผลกัน ประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ หลักสิบเป็นสามปัดลงก็จะได้เป็นสองร้อย ต่อไป เก้าร้อยสิบแปด หลักสิบเป็นหนึ่งปัดลงก็จะได้เป็นเก้าร้อย อ่า เรานำสองร้อยมาคูณกับ เก้าร้อยดูนะคะ เอาตัวหน้ามาคูณกันก่อน เอาสองคูณเก้าได้ สิบแปด และเติมศูนย์ไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ได้คำตอบเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น ซึ่งใกล้เคียงกับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะคะ แสดงว่าคำตอบของเราคือ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ เนี่ย เป็นคำตอบที่ สมเหตุสมผลนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป แบบฝึกหัดที่เหลือให้นักเรียนลองฝึกทำเองนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ